ไข่หมดเยอะเป็นรถไฟฟ้าของหมดเยอะ
เพราะส่วนมาก ถ้าคนเขารู้จักผมก็น่าจะเป็นใน4จังหวะ อันนี้2จังหวะผมก็มาลองทำดู แต่ก็น่าจะเกือบเต็มร้านแล้วนะรถตอนเนี้ยบานหมดเลยอะเซอร์พวก Serpico อะไรเงี้ยพี่ คือเป็นส่วนมากจะเป็นรถ ติดพันมากกว่า นายทุนมาทำ4จังหวะกับเราเงี้ยเขามี Serpico เขาก็ให้เราทำด้วยอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอมรังสิตครับ
สองคันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับทรง
ก็อันนี้มันจะเป็นรถทริปขี่เล่นนะครับ ก็เป็นลูก 65 ชัก 4 มิล ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเดิม แต่ชักยาว ก็แตกต่างก็คันนี้มันจะเป็นถังปาดพี่ แต่อันนี้มันจะเป็นถังสไตล์ถังเดิมอ่ะกึ่งๆรถขี่เล่นอะไรเงี้ยครับ
รายละเอียดเครื่องไอ้คันตัวที่เป็นรถทิปมันมีอะไรบ้างครับพี่บอม
รถทริปอันนี้ก็จะมีชัก 4 มิล ลูก 65 อันนี้เป็นเสื้อยูมาครับ จะเป็นคาบูใหญ่ ปาก 41 ครับ ของเป็นกล่อง E7 ยังไง แล้วก็เป็นลีด V3 หม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำสร้างอะพี่ สร้างใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมเงี้ย เพราะให้มันเหมาะกับชักยาวอะไรเงี้ยครับ ท่อไอเสียก็อันนี้มันเป็นท่อช่างแทน เป็นโช้คหน้ารีโอ มันก็กึ่งเบานะพี่ โครงล้ออะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้พับ
ส่วนสภาพภายนอกเนี่ยเจ้าของเขาจัดมาแล้ว
ใช่ใช่
แล้วส่วนคันนี้ทรงเหมือนรถแข่งเลย
รถขี่เล่นแหละพี่
ครับผม
แต่ทำเป็นสไตล์แบบเตี้ยๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็น ลูก 59 ครับ ลูกเดิม แต่อันนี้จะเป็นชัก 5 มิล เหมือนกันแหละคาบูปาก 41 แต่อันนี้น่าจะเป็นลีด V2 กล่อง E7 เหมือนกัน ท่อก็อันนี้ก็เป็นช่างแทนเขามาให้เทสอะไรเงี้ย
ในสเต็ปรถทิปขี่เที่ยวพี่บอมมีคำแนะนำยังไงบ้างคุณควรจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหน
อารมณ์ขี่แบบว่าไม่เยอะก็ชักน้อยก็ได้นะครับ ชักไม่ต้องเยอะมิล2มิล1อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ามุดแบบว่าแรงๆหน่อยเดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องเป็นชักยาวแล้วพี่ มันแรงกว่ากันเยอะ
เทรนตอนนี้มันกลับมาเป็นชักยาวซะแล้ว
ใช่
ครับ
ชัก 5 มิล ก้าน2จังหวะอะไร ก้านโมโนแล้วแต่ก้าน VR แล้วแต่เขาจะใส่กัน
มันให้สมรรถนะต่างกันไงครับพี่บอมก้านชักไอ้ชักยาวชักสั้นเนี่ย
ความแรงไงพี่ มันก็แรงกว่ากันอยู่แล้ว ชักยาวไงก็ต้องแรงกว่าชักสั้นอยู่แล้ว บางทีเดี๋ยวนี้ขี่รถทริปแบบว่าไปขี่ขึ้นเขาอะไรเงี้ย มันต้องเป็นพวกชักสั้นแหละ แต่ถ้าเป็นพวกวัยรุ่นเงี้ย ตอนนี้ก็ชักยาวอยู่แล้วพี่ เวลามันต่างกันเยอะครับ ที่ร้านก็มีแต่พวกที่ทำชักสั้นก็อัพเป็นชักยาวหมดเลย กำลังไล่กันอยู่ครับ ก็ไล่กันอยู่ทุกวัน
แต่นี้มันก็คือกำหนดมาจากเจ้าของรถได้เลยว่าอยากจะเอากำลังมากน้อยอะไรขนาดไหนชักสั้นชักยาวลูกขนาด
ส่วนมากถ้ามันมารถเบาก็ต้องเป็นเจ้าของรถไม่ได้ เป็นเราเนี่ยเราก็บอกเลยชักยาวเลย มันจะได้จบทีเดียวไงพี่ เป็นที่เราแหละ แต่ถ้ามารถหนักๆเงี้ย เป็นชักสั้นแล้วแต่ความต้องการของเขา แต่ถ้าเป็นผมทำชักยาวมันคนละอารมณ์กันพี่ แรงกว่า มันแรงกว่าเยอะ
ค่าใช้จ่ายสำหรับสเต็ปทำเครื่องรถทิปแบบค่อนข้างเต็มน่าจะจบอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้ารถทริปก็ต้องมีประมาณเกือบแสนนะ เป็นแสนนะพี่ทำอะของใหม่หมดเลยก็มีคาบู เบิกแข็ง มีเกียร์ มีทุกอย่างอะไรเงี้ยพี่ มีท่อ มีกล่องอะไรเงี้ยครับ เราก็เทสได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการจะเอา 1,000 เมตร400อะไรเงี้ยเราก็คุยกันได้อะไรเงี้ยครับพี่แต่ส่วนมากเอาก็ต้อง test GPS test อะไรอยู่แล้วแต่ถ้ารถทริปขี่เหนียวๆก็จะเป็นพวกชักสั้นแหละ
แต่นี้ถ้าพูดถึงมาทำสเต็ปเป็นสเต็ปรถสนามรถ drag สองจังหวะตัว Serpico เงี้ยมันแตกต่างกับรถทริปไหมการทำเครื่องไงถ้าเป็นรถ drag
ตัวแตกต่างพี่เพราะว่าพวกนี้มันบีบมันต้องบีบทุกอย่างแต่ถ้ารถทริปมันไม่ได้บีบมันกลายเป็นรถโป่งอะไรเงี้ยแต่ถ้ารถแข่งมันบีบทุกอย่างบีบน้ำมันบีบสเตอร์บีบกำลังอัดทุกอย่างเลยครับแต่ถ้ารถทริปมันไม่ใช่บีบมันเป็นรถล่องยาวๆอย่างเงี้ยก็คือทำแบบว่ารถรอบเยอะๆขี่ท้ายแรงๆเลยครับแต่ถ้าเป็นรถในสนามมันก็ต้องบีบก็คือกำลังอัดเยอะน้ำมันบางก็คือทุกอย่างกับรายละเอียดให้มันแรงในระยะทาง402เมตรอะไรแบบนี้ยังไงก็ต้องมีเสื้อไล่ท่อไล่มีกล่องมันก็ต้องระยะทาง1,000 เมตรมันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะมันก็ต้องอีกอย่างหนึ่งอย่างมุดเราจะไปใช้ฝา200มาใส่กับ1,000 เมตรมันก็ไม่ถึง1,000 เมตรอยู่แล้วมันพังก่อนแน่นอนแต่ถ้ามุดเป็น1,000 เมตรมันก็ต้องทำคนละสไตล์อาจจะรถโล่งกว่ารูใหญ่กว่าอะไรแบบนี้พี่รูเสื้ออะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวรอผมแรงกับพี่มาถามได้เลย
โอเค อีกนิดนึงพี่ คันที่ขายเมื่อกี้เนี่ยครับ สเต็ปมันต่างกันไหมครับพี่หรือว่าสเต็ปเดียวกัน
อันนั้นลูกเล็กครับคันนั้นไป test เวลามาแล้วไอ้คันนั้นก็จะใกล้ๆเคียงกับพวกนี้ชัก5มิลแล้วก็ลูก59เป็นก้าน mono reed เบอร์2คาบู41อะครับเกียร์12ฝา TNC พี่อ๋อนะส่วนมากตอนนี้ไอ้ KR เนี่ยที่ผมทำเนี่ยถ้าเครื่องใหม่เขาจะเอาไงมันก็ต้องมีเป็นแสนแล้วพี่แสนนิดๆหรือแสนหนึ่งแล้วแต่งบหรือว่าเขาจะมาให้ทำแบบว่าแล้วแต่การคุยของเขาบางทีเขามีคาบูมามีกล่องมีท่อมาก็มาคุยกับเราอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ แต่ถ้าเขาไม่มีให้เราจบเราก็จบได้ยังไงก็ถ้าเป็นเบิกใหม่ทั้งตัวมันก็ อยู่ประมาณแสนต้นๆอยู่แล้วพี่
อยากจะมีคันหนึ่งสเต็ปนี้สเต็ปนี้สามารถบอกช่างได้เลยตอนนี้
ได้ครับผมก็มีอะไรคาวาก็มีอยู่นะอย่างต่อเสื้อเราก็ทำเองอัดก็เหวี่ยงอะไรเงี้ยก็ทำเป็นโรงกลึงเล็กๆกันแหละครับ อย่างเรามีพวกเราถามได้อย่างเงี้ยอยากจะเอาอะไรเสื้อจะเอายูมาจะเอาเสื้ออะไรทางฝั่งมาเลผมก็มีลูกค้าพี่ทางสายสี่จังหวะอะไรเงี้ยอย่างมาเลผมก็ข้ามไปแข่งมาส่วนมากของทางมาเลก็มีเยอะน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราหาได้หมด Q16 Auto Loop อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าจะสเต็ปประมาณไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
เอาความชำนาญเลยของบอมรังสิตคือมาจากสี่จังหวะ
ใช่ผมมาจากทำจากโซนิกแต่อันนี้คือตอนแรกผมก็ทำแค่คันสองคันเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้มันมาบานเลยในตอนนี้ Serpico เต็มร้านเลยแล้วก็เวฟตอนนี้กำลังปีนี้จะทำเวฟกับนี่เพราะ Super Open ผมก็ปีที่แล้วก็ถือว่ามาเลก็ไปทำเวลาดีที่สุดในมาเลมาที่ไทยนี่เวลาก็ดีที่สุดอยู่กับผมตอนนี้ซูเปอร์โอเคปีนี้ก็จะทำพวก2จังหวะ KR กับ พวกเวฟ125อะไรเงี้ยครับอ๋อที่ร้านผมก็มีทำเครื่อง แล้วก็พวกทำสี powder coat แล้วก็จัดสภาพอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็มีอะไรขายลองเข้ามาดูได้ที่ร้าน ก็มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็ช่องทางติดต่อก็ Facebook วิชาจันแก้วช่างบอมรังสิต แล้วก็เพจช่างบอมรังสิตครับ